ก็ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งครับในรัฐบาลนี้ท่านประธานครับ ยอมรับว่าในตัวงบประมาณอีกหลายหลายมาตรานะครับโดยเฉพาะในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไอ้นี่สอดคล้อง กับนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ต่อสภาผู้แทนราษฎร รัฐบาลภายใต้การนำของท่านวิสิทธิ์เขาได้แถลงว่ายังไงครับ การเมืองนำการทหารบวกด้วยการพัฒนา การเมืองนำการทหารและพัฒนา ความณวันนี้หลายท่านที่พูดในสภาผู้แทนราษฎรว่าเอาเงินไปลงในจังหวัดชายแดนภาคใต้มากมาย และทำไมยังแก้ปัญหาไม่ได้ การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องแยกแยะออกเป็นส่วนๆส่วนหนึ่งในการพัฒนาก็กระบวนการในการเอาเงินงบประมาณไปพัฒนา ส่วนหนึ่งที่อยู่ในฝ่ายกองกำลังก็ยังคงเดิมอยู่ไอ้นี่เราต้องแยกแยะกันชัดเจน สิ่งที่ผมจะต้องยอมรับในรัฐบาลนี่คือการติดตามงบประมาณจากหลายงบประมาณหลายปีงบประมาณที่ผ่านมา ผมขออนุญาตยกตัวอย่างในกรณี เส้นทางยะลามาที่สี่แยกดอนยาง เดิมทีสร้างเส้นทางเหล่านี้เนี่ยเอาเงินงบประมาณลงไปสร้างไม่เคยเสร็จครับ พอคณะรัฐมนตรีไปติดตามคณะรัฐมนตรีลงไปถี่มาก ในที่สุดก็มีการขับเคลื่อนให้ทหารช่างไปทำเอาเงินงบประมาณเท่าเดิมให้ทหารช่างไปทำณวันนี้สำเร็จแล้วครับ